titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ ล่าสุดบล็อกละครโทรทัศน์ ซี ซี ที วี ของช่อง ซี ซี ที วี ได้ประกาศความชื่นชอบของผู้ชมละครเวที ตามรายงานของ ซี ซี ที วี ละครเวทีเรื่อง Dream Like A Dream ของเซียวจ้าน ได้กลายเป็นหมวดละครเวทีอันดับหนึ่งใน Top สิบ Play the Audience Want to Watch หรือ สิบ อันดับละครเวทีที่ผู้ชมอยากดูมากที่สุด การมีส่วนร่วมของเซียวจ้านในการแสดงละครเวที ได้ประสบความสำเร็จสูงสุดและได้เติมพลังให้กับเวทีของละครเวที ที่สามารถดึงดูดแฟนๆนับไม่ถ้วน ได้เริ่มให้ความสนใจกับละครเวทีมากขึ้น นอกจากนี้การแสดงของเซียวจ้าน ยังโดดเด่นและได้รับการยอมรับจากผู้ชมจำนวนมากอีกด้วยค่ะ นี่เป็นอีกหนึ่งคำตอบที่น่าพึงพอใจ และเป็นเกียรติอย่างสูงสำหรับเซียวจ้าน นอกจากนี้ยังมีข่าวการต่ออายุของเซียวจ้าน ซึ่งได้รับการรายงานทางอินเทอร์เน็ตก่อนหน้านี้ เมื่อพิจารณาจากปฏิกิริยาของแฟนๆแล้ว พวกเขาได้แสดงความยินดีกับ Dream Like A Dream ของเซียวจ้าน และในขณะเดียวกัน พวกเขายังได้พูดถึงความต้องการของพวกเขา ในช่องแสดงความคิดเห็นอีกด้วย เนื่องจาก Dream Like A Dream เป็นเรื่องยากมาก ที่จะคว้าตั๋วมาได้อย่างราบรื่น หลังจากที่ได้มีการแสดงหลายครั้ง พวกเขาก็ไม่สามารถคว้าตั๋วได้ พวกเขาหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเซียวจ้านจะสามารถต่อสัญญาของเขา และทำงานต่อไปได้บนเวที Dream Like A Dream เพื่อให้หลายๆคนมีโอกาสชดเชยความเสียใจ และดู Dream Like A Dream ได้แบบตรงจุด สิ่งนี้ยังสะท้อนถึงอิทธิพลของ Dream Like A Dream และยังสะท้อนถึงการรับรู้อย่างสูง ของผู้ชมในละครเรื่องนี้อีกด้วยค่ะ สำหรับเซียวจ้านแล้ว ละครของเซียวจ้านเรื่อง Dream Like A Dream ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะอยู่ในรายชื่อ และไปถึงจุดสูงสุด ด้วยความสามารถในการแข่งขันที่ยอดเยี่ยม และละครดีๆมากมาย เขายังคงสามารถไปถึงจุดสูงสุดได้ ทั้งหมดนี้ล้วนเกิดจากการทำงานหนัก ของทุกคนในทีม Dream Like A Dream จะเริ่มทัวร์ในปี สองพันยี่สิบสอง ตามคำแถลงของหยางหัวที่ประกาศอย่างเป็นทางการ ในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน จะมีการแสดงใน สาม เมืองในช่วงปลายปี ช่วงเวลาในการซ้อมจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ พฤศจิกายน เริ่มการแสดงเมืองแรกที่ซีอาน ในวันที่ หนึ่งถึงสี่ ธันวาคม เมืองที่สองที่คุนหมิง ในวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด ธันวาคม และจะสิ้นสุดการแสดงในเมืองที่สามที่ปักกิ่ง ในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ธันวาคม สำหรับในฉงชิ่งที่ลือกัน ไม่มีอยู่ในกำหนดการดังกล่าว ในวันที่ สิบเอ็ด ที่ผ่านมา จะมีการแสดงในสองเมืองในช่วงปลายปี เซียวจ้านในฐานะผู้ให้ความบันเทิงระดับแนวหน้า เวลาของเขาเป็นเงินเป็นทองไปหมด สำหรับเขาทุกนาทีนั้นร้อนแรงมาก และทุกคนก็ได้ให้ความสนใจเขาอย่างมากเช่นเดียวกันค่ะ ในแวดวงที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เช่นวงการบันเทิง โดยทั่วไปแล้วศิลปินจะใช้ประโยชน์จากความร้อนแรง ของตัวเขาเองเพื่อเติบโต และสร้างมูลค่าทางการเงินได้อย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่ออาชีพของเขากลับมาเป็นปกติอย่างสมบูรณ์ เซียวจ้านเลือกที่จะทัวร์เก้าเมืองกับละครเวที แทนการบันทึกรายการวาไรตี้เพื่อสร้างรายได้อย่างรวดเร็ว ทางเลือกของเขาเป็นทางเลือกที่ชาญฉลาด ความมีสติสัมปชัญญะ และมีรูปแบบของเขาเอง ในหนึ่งปีที่เขาละทิ้งการสร้างผลงานทางละครโทรทัศน์ อาจทำให้ความนิยมของเขาลดลงได้ ซึ่งเป็นความสูญเสียทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ แต่เซียวจ้านทำการตัดสินใจที่ดูเหมือนผิด แต่อันที่จริงแล้วเป็นการถูกต้อง หลังจากการทัวร์ละครในแต่ละเมืองของเขา เขาได้ขัดเกลาทักษะการแสดงของเขาอย่างระมัดระวัง และได้ตกตะกอนตัวเองในระหว่างปี เมื่อก้าวออกจากพายุแห่งความคิดเห็นของสาธารณชน ในปี สองพันยี่สิบ แทนที่จะรวมความนิยมและสร้างรายได้อย่างรวดเร็ว เป็นการดีกว่าที่จะสงบจิตสงบใจ และวางแผนอนาคตให้ดีขึ้น แต่วันนี้ในปี สองพันยี่สิบสอง เซียวจ้านยังคงตัดสินใจแสดงละครเวทีเรื่องนี้ และเขาต้องได้รับการชื่นชมจากรูปแบบของเขาเอง ในระหว่างการทัวร์ละครครั้งก่อน เซียวจ้านได้รับการยกย่องอย่างเป็นเอกฉันท์ ทั้งในและนอกวงการอุตสาหกรรมบันเทิง และยังได้พิสูจน์ตัวเองอย่างต่อเนื่อง ในวันนี้เมื่ออาชีพของเขาได้เบ่งบานเต็มที่ การเลือกเช่นนี้ของเขา ย่อมหมายถึงค่าตอบแทนและรายได้ที่มากขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัย เขาสามารถเก็บเกี่ยวปริมาณการเข้าชมอันมหาศาล และรายได้ที่มากขึ้น ทางเลือกของเซียวจ้านทำให้เรามองเห็นแผนระยะยาวของเขา ในฐานะศิลปิน ความเข้าใจที่ชัดเจนและรูปแบบที่กว้างขวาง หนทางข้างหน้ายังคงอยู่อีกยาวไกล การจะลงเอยในอุตสาหกรรมนี้แบบติดดิน จำเป็นเสมอที่จะต้องเลือกทางเดินที่ยากลำบาก เมื่อเขาต้องเผชิญกับสิ่งล่อใจมากมายในปัจจุบัน กำไรขาดทุนและวางแผนระยะยาวเพื่อก้าวต่อไป การที่แฟนๆไม่ค่อยได้เห็นเขาในที่สาธารณะ อย่างเป็นทางการ แต่เมื่อมีโอกาสที่สามารถมองเห็นเขาได้ ในที่ใกล้กว่า เป็นทางการมากกว่า และเป็นสาธารณะมากขึ้น แต่ปัญหาที่สำคัญที่สุดก็คือ ตั๋วนั้นหาซื้อได้ยากมาก โมเมนตัมที่เทียบได้กับการคว้าตั๋ว ในช่วงเทศกาลฤดูใบไม้ผลินั้น ทำให้หลายคนต้องหงุดหงิด อยากจะบอกว่าเซียวจ้านสามารถจัดคอนเสิร์ตขนาดใหญ่ ที่มีผู้คนนับแสนคน เช่นคอนเสิร์ต สิบสอง ครั้งติดต่อกันในหนึ่งปี เพื่อให้แฟนๆมีความสุขร่วมกัน ในโอกาสที่เป็นสาธารณะมากกว่านี้ การได้เห็นคนที่เรารักมากที่สุด และซุปตาร์ที่ส่องแสงบนเวที น่าจะเป็นสิ่งที่มีความสุขที่สุดสำหรับแฟนๆ เมื่อเร็วๆนี้มีการพูดคุยกันอย่างมากบนอินเทอร์เน็ต ว่าอีกูยาวจะออกอากาศในเดือนกรกฎาคม แต่จากข่าวซุบซิบเมื่อไม่กี่วันก่อน ได้รับการเปิดเผยว่า อันที่จริงแล้วละครเรื่องนี้จะออกอากาศก่อนเรื่องเมืองหูลู่ หรือสามบุปผาลิขิตฝัน แต่เนื่องจากมีเสียงเรียกร้องมากมายว่า เสียงพากย์ควรเป็นเสียงต้นฉบับของเซียวจ้าน และเซียวจ้านเองก็ต้องการพากย์เสียงด้วยตัวเขาเองเช่นเดียวกัน และที่สำคัญที่สุดก็คือ เขามักจะตามใจแฟนๆของเขาอยู่เสมอ ดังนั้นละครเรื่องนี้จึงต้องรอการพากย์เสียงจากเซียวจ้าน อย่างไรก็ตามตอนนี้เซียวจ้านได้เสร็จสิ้นการถ่ายทำทะเลในฝันของเขาแล้ว และเขาสามารถเข้าสู่ช่วงเวลาของการพากย์เสียง ของอีกูเหยาได้แล้ว ยังต้องมีขั้นตอนการดำเนินการเพื่อเข้าสู่กระบวนการก่อนการออกอากาศ และแฟนๆหลายคนก็เริ่มกังวลว่าเมืองหัวลู่อาจจะจบก่อน และต้องเป็นคิวของเรื่องอื่นต่อจากเรื่องนี้ ทำให้การออกอากาศของอีกูเหยาต้องล่าช้าออกไป จนถึงเดือนสิงหาคม แต่สำหรับแฟนๆหลายคน การรอคอยนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ขอเพียงเซียวจ้านได้ทำงานอย่างมีความสุข พวกเขาก็เพียงพอแล้ว จากปริมาณการดูตัวอย่างของอีกูเหยาล่าสุด สูงกว่า ห้าร้อยสิบ ล้านวิวแล้วนะคะ และมีคนจองมากกว่า สอง ล้านวิว นอกจากการเข้าร่วมในการพากย์เสียงของอีกูเหยาแล้ว ก็มีข่าวว่าละครเรื่องใหม่ของเซียวจ้านกำลังจะเริ่มถ่ายทำอย่างเป็นทางการแล้วเช่นเดียวกัน จากการเปิดเผยเมื่อไม่กี่วันก่อน แม่ของนักแสดงตัวน้อยได้โพสต์วิดีโอบนอินเทอร์เน็ต พร้อมคำบรรยายว่า เขาหล่อเท่าเซียวจ้านหรือเปล่า ชาวเน็ตบางคนได้แสดงความคิดเห็นใต้หัวข้อดังกล่าวว่า ไม่เข้าใจว่าทำไมพวกคุณถึงได้มีการเปรียบเทียบ เด็กกับเซียวจ้าน แม่ของเด็กได้ตอบในคอมเมนต์ว่า เพราะว่าน้องจะไปถ่ายละครกับจ้านจ้านในเร็วๆนี้ ฉันเพิ่งอ่านบทละครเสร็จเมื่อไม่กี่วันก่อน เนื่องจากเขาเป็นนักแสดงหนุ่มตัวน้อย ดูเหมือนว่าเขาจะเล่นเป็นลูกชายของเซียวจ้าน หรือเล่นเป็นเซียวจ้านเมื่อตอนที่เขายังเป็นเด็ก อย่างไรก็ตามชาวเน็ตบางคนได้กล่าวว่า แม้ว่าเขาจะเป็นเด็กหนุ่มรูปงาม แต่เขาก็ดูไม่เหมือนเซียวจ้านในตอนเด็กเลย แม่ของเด็กก็ตอบกลับมาว่า ฉันก็ไม่เห็นว่ามันเหมือนกันกับเซียวจ้านเหมือนกัน แต่ก็น่าเสียดายที่ผู้กำกับบอกว่ามันคล้ายกันมาก และเขาก็ได้รับเลือกให้แสดงเป็นจ้านจ้าน ในขณะเดียวกันคนในวงการบันเทิงยังได้เปิดเผยก่อนหน้านี้ว่า นักแสดงหญิงในละครเรื่องต่อไปของเซียวจ้าน ยังไม่ได้รับการตัดสินใจ และในด้านของนักแสดงอาจจะยังไม่ประกาศจนกว่าจะเสร็จสิ้นการถ่ายทำทะเลในฝันของเซียวจ้าน และโครงการใหม่ก็พร้อมแล้ว ตอนนี้นักแสดงตัวน้อยก็พร้อมแล้วเช่นเดียวกันค่ะ ดูเหมือนว่าความคืบหน้าของละครเรื่องใหม่ของเซียวจ้านนั้น เร็วมาก ดังนั้นเราต้องรอการประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะ และในวันนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ